สว่านโรตารี่ที่แบบน่าสนใจมากๆ คือความยาวไม่ได้เยอะเลยสั้นๆนี้ แต่ทรงประสิทธิภาพแล้วก็ให้กำลังแรงดี เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่างไม่ว่าจะมืออาชีพหรือไม่มืออาชีพก็สามารถใช้ด้วยกันได้เหมือนกัน แบตเตอรี่ใส่ด้วยกันเลยเป็นแบตเตอรี่ที่เขาให้มาจะเป็นขนาด 4 แอมป์นะครับ เป็นขนาด 20 โวลต์ Ultracell แจ็คก็เป็นแจ็คแบบ DY แบบโครงสร้างพวกนี้พลาสติกเป็น ABS นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ส่วนตัวนี้เป็นโลหะนะ ผมดูแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรแต่ดูแล้วแบบมีความแข็งแรงสีสันดูสวยเลยมีทั้งหมด 3 โหมด โหมดที่ 1 ก็อย่างที่ใครเคยใช้เนาะพี่ช่างเคยใช้ โหมดที่ 1 ก็จะดอกสว่าน แล้วก็สว่านกระแทกแล้วก็กระแทกหรือแยกอะไรอย่างงี้นะ เสียงประมาณนี้ เสียงประมาณนี้เสียงดี น้ำหนักดี ไปพร้อมกันครบๆเลยกล่อง hard case ไปแบบนี้ charger ของเขาก็มีไปเป็นขนาด 1.5 แอมป์ charger มีไปพร้อมอุปกรณ์ของแถมอะไรมีไปพร้อมเบ็ดเสร็จเลย ดอกอะไรต่างๆ พร้อมใช้งานเลยเป็นดอกแบบพวกมาตรฐานทั่วไปนี่นะครับสว่านโรตารี่ OCRS 852 ของทาง osuka ตัวนี้คือด้วยงานวัสดุอะไรที่ผมดูนะ คือแบบแจ๋วเลย ยางอะไรทุกอย่างทำมาโอเคเลยเผื่อใครต้องได้ใช้งานแนะนำเลย ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพก็แนะนำเลยครับเจ้าตัวสว่าน osuka ตัวนี้ครับรุ่น OCRS 852 ตัวนี้ครับสว่านโรตารี่แนะนำเลยครับ